ขอแนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ เป็น TOYOTA HILUX REVO เครื่องยนต์ 2.4 ตัวนี้เป็น Smart Cab นะคะ ปี 2016 จ้า กระจังด้านหน้าเป็นกระจังด้านหน้าโครเมียมค่ะ มาพร้อมโลโก้ Toyota นะคะและไฟใสกริ้ง มาพร้อมแม็กเวลนะคะ ยาง 245/15/18 จ้า ทั้งหมด 4 เส้นเลยค่ะ ใหม่ ๆ เลยจ้า เดี๋ยวเพิ่งจะพาเข้าไปดูภายในห้องโดยสารนะคะคอนโซลด้านหน้านะคะ จะเป็นสีดำสนิทจ้า มาพร้อมเครื่องเสียงแอร์แบ็กระบบแอร์ก็จะเป็นแบบมือหมุนนะคะ ด้ามเกียร์ซิ่งนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 296,999 กิโลเมตรค่ะ เบาะด้านหน้านะคะจะเป็นสีดำกำมะหยี่จ้า เดี๋ยวเรามาดูกันที่แคปด้านหลังนะคะ เป็นเบาะสีดำสนิทเลยจ้า ใส่ปลายท่อเป็นไทเทเนียมมาแล้วนะคะ มาดูกันที่หน้าเครื่องกันนะคะน็อตจุด mark QC ทุกจุดนะคะ ยังมีเหมือนเดิมไม่ขยับรถคันนี้ไม่มีประวัติการชนพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือตัดต่อมาก่อนหน้านี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ หันราคาแล้วรับส่วนลด 30,000 ราคาเหลือ 359,000 บาทเท่านั้นค่ะ มาพร้อมเลทผ่อนถูกๆ ผ่อนสบายๆ เลทผ่อนอยู่ที่ 6,000 ต้นๆ เท่านั้นค่ะ นึกถึงรถสวยรถดีที่นี่ฉัตรชัยยนต์สูงเนิน มาพร้อมโปรโมชั่นออกรถฟรีดาวน์ไม่มีค่าใช้จ่าย ฟรีจัดฟรีโอนภาษีพรบป้ายทะเบียน ขับฟรี 45 วันถึง 120 วัน